สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องของการ เชิญนักเรียนเข้ามาในห้องเรียนนะครับ หลังจากที่คุณครู เข้ามาถึงห้องเรียนแล้วนะครับคุณครูก็จะต้อง เชิญนักเรียนเข้ามาร่วมในชั้นเรียนนะครับซึ่งการเชิญนักเรียนนั้นนะครับคุณครูก็จะต้องไปเตรียมบัญชีรายชื่อนักเรียนนะครับที่มีเลขประจำตัวนักเรียนนะครับ วิธีการเชิญนักเรียนนะครับก็มาที่แถบผู้คนก็จะเห็น ครูและก็นักเรียนนะครับ ถ้าได้มีการเชิญนักเรียนแล้วนะครับก็จะมีรายชื่อนักเรียนเข้ามานะครับถ้าห้องไหนยังไม่มีการเชิญนักเรียนตรงนี้ก็จะว่างๆไม่มีรายชื่อนักเรียนนะครับ วิธีการเชิญมีได้2วิธีนะครับซึ่งวิธีแรกทำได้โดยการ ให้รหัสชั้นเรียนกับนักเรียนไป นะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็ไปจัดการเข้าชั้นเรียนด้วยตัวเอง นะครับซึ่งวิธีนี้นะครับเหมาะกับการที่คุณครูสามารถติดต่อกับตัวนักเรียนได้ วิธีที่2นะครับให้มาตำแหน่งนี้ครับผู้คน หลังจากที่มีบัญชีรายชื่อเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูก็ มาที่ตรงตำแหน่ง คนเล็กๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปครับ ก็จะมีเชิญนักเรียน นะครับ พิมพ์รายชื่อหรืออีเมล นะครับ ให้ใช้วิธีพิมพ์เลขประจำตัวนักเรียนลงไปนะครับเช่นสมมุติ 22929 จะเห็นนะครับรายชื่อนักเรียนขึ้นมานะครับคุณครูก็เช็คว่า คนนี้ ใช่นักเรียนไหมนะครับใช่ตัวตนนักเรียนของคุณครูไหมนะครับ ถ้าใช่ก็โอเคครับคลิกนะครับก็จะปรากฏชื่อนะครับขึ้นมาตรงนี้ คนต่อไปนะครับพิมพ์เหมือนเดิมครับเลขประจำตัว 22997 สมมุตินะครับ ก็จะขึ้นรายชื่อมาครับนายธีรวัฒน์เมืองจันทร์ใช่ไหมครับถ้าใช่ก็คลิก คนต่อไปครับใส่ได้เลยครับ เช่นสมมุติ 5 7 8นฤเบศพันชมพู ถูกต้องไหมครับถ้าถูกต้องก็คลิก 2 3 6 5 7 ธีรวัฒน์ บุญมาครับโอเคถูกต้องก็คลิกครับ ลองดูอีกสักคนนะ2 3 6 5 9พัทวุฒิ ถูกต้องก็คลิกครับโอเคครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะครบ นะครับตามจำนวนนักเรียนในห้องนะครับ เมื่อครบแล้วนะครับคุณครูก็คลิก เชิญครับ เมื่อเราเชิญไปแล้วนะครับ คำเชิญนี้ก็จะไปปรากฏอยู่ที่เมลของนักเรียนนะครับเมลซึ่งเป็นเมล ที่โรงเรียนสร้างให้นะครับ @lamplaimat.ac.th นะครับนักเรียนก็จะเห็นคำเชิญของเราปรากฏ นักเรียนก็คลิกตรงคำเชิญ แล้วนักเรียนก็จะสามารถเข้า ชั้นเรียนได้ตามขั้นตอนที่ชั้นเรียนเขากำหนดเอาไว้นะครับ สังเกตง่ายๆครับถ้านักเรียนคนใดที่เข้าชั้นเรียนได้แล้วนะครับก็จะปรากฏ ช่องนี้ครับเชิญผู้ปกครอง ซึ่ง Classroom ตัวนี้นะครับสามารถที่จะเชิญผู้ปกครองเข้ามา ดูกิจกรรมในชั้นเรียนของเราได้นะครับแต่ว่าเราคงยังไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะครับเอาเป็นว่าส่วนนี้นะครับยังไม่ต้องไป จัดการอะไรนะครับนี่คือวิธีการเชิญนักเรียนนะครับเข้ามาร่วมในชั้นเรียนส่วนเรื่อง งานต่างๆการสร้างงานแบบทดสอบคำถามเนื้อหา นะครับหัวข้อต่างๆนั้นนะครับก็จะมีการแนะนำในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ